กองทัพไทยนะคะได้ส่งมอบเครื่องเล่นสนามนะคะเพื่อส่งเสริมพัฒนาการให้กับเด็กๆและก็เยาวชนในพื้นที่ชายแดนใต้และก็สานสัมพันธ์ของประชาชนและก็ทหารด้วยค่ะ พันเอกเจษฎาเฟื่องฟูผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการฐานพัฒนาค่ะได้ดำเนินการส่งมอบเครื่องเล่นสนามสำหรับเด็กให้กับโรงเรียนบ้านปากบางนาทับตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาภายใต้โครงการพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนประจำปีงบประมาณ 2568 ของหน่วยบัญชาการฐานพัฒนานะคะการส่งมอบในครั้งนี้ค่ะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกายจิตใจและก็การเรียนรู้ของนักเรียนระดับปฐมวัยและก็ประถมศึกษาโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลที่ยังขาดแคลนสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานสำหรับการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์โรงเรียนบ้านปากบางนาทับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ชนบทนะคะก็มีนักเรียนทั้งชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมค่ะเรียนอยู่ร่วมกันซึ่งการมอบเครื่องเล่นสนามในครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างรอยยิ้มนะคะให้กับน้องๆค่ะพอได้ปุ๊บก็เล่นปั๊บแบบนี้เลยค่ะแต่ยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจความสุขนะคะและก็กำลังใจให้กับโรงเรียนในพื้นที่ชนบทด้วยรวมถึงเป็นการกระชับสายสัมพันธ์ระหว่างทหารกับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญต่อความมั่นคงของประเทศอย่างมากค่ะ
บ้านปากบางนาทับนะคะรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เราได้รับความใจดีจากผู้ใหญ่นะคะ ที่ได้เห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาซึ่งเด็กและเยาวชนของเราเนี่ยจะเป็นคนที่มีคุณภาพหรือไม่ก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากทุกๆฝ่ายนะคะการที่เด็กได้รับสนามเด็กเล่นจะทำให้เด็กเนี่ยได้รับร่างกายที่แข็งแรงเมื่อร่างกายแข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะมีสมาธิในการเรียนนะคะเพราะสนามเด็กเล่นนอกจากจะฝึกพัฒนาทางด้านร่างกายแล้วก็ยังฝึกทักษะการคิดด้วยนะคะในการแก้ปัญหาในการที่เขาได้เครื่องเล่นประเภทต่างๆที่ผู้ใหญ่ใจดีให้ไว้นะคะทางเรียนบ้านปากบางนาทับก็ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ